ไม่ได้ติดต่อกันสัก2 เดือนมั้งยังคิดว่าอ๋อมดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ย ถามว่าช็อกไหมก็ ช็อกตั้งแต่วันที่รู้อะฮะตามคุยเขาหายไปเมื่อ2 เดือนที่แล้วเอง ก็เมื่อกี้ยังแอบถามคุณแม่ว่ามดดำนึกว่าเขาดีขึ้นอะไรเงี้ยเป็นคนหนึ่งที่มันยอมรับกล้าพูดได้เต็มปากว่า เป็นพระเอกที่แบบว่า เสมอต้นเสมอปลายแล้วก็ใจหายฮะเพราะว่าเอาตรงๆตั้งแต่อ๋อมป่วยมา ก็คุยกับอ๋อมมาตลอดก็คุยมาตลอดปกติตอนช่วงที่เวลาจะคุยกันก็คือช่วงที่จัดข่าวใส่ไข่อย่างเงี้ย เพราะว่าอ๋อมเขาอยู่บ้านแล้วเขาก็จะพิมพ์มาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ แต่อยู่ดีๆก็ไม่ได้ติดต่อกันสัก2 เดือนมั้งยังคิดว่าอ๋อมดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ยก็ ถามว่าช็อกไหมก็ ช็อกตั้งแต่วันที่รู้อะฮะเพราะว่าเร็วมากเหตุการณ์เร็วมากเพราะว่า เห็นสภาพเป็นเขาไปเที่ยวกับเพื่อนๆเขาได้แล้วเนาะเขาไปเจอกีตาร์เขาไปเจอเพื่อนๆยังคิดว่ายังบอกว่าอ๋อมหายแล้วไม่เห็นทักทายกันมาบ้างเลยอะไรอย่างเงี้ย มันทำคุยกันตลอดนะฮะคุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้อ๋อมยังบอกพี่มดเดี๋ยว อ๋อมออกไปแล้วเดี๋ยวอ๋อมไปออกแฉนะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะก็ยังบอก ก็ยังคุยกันอยู่เลยแต่ก็วันที่รู้ก็ พูดอะไรไม่ถูกอะพยายาม ถามทุกคนว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยว่ายัง งงนะมันงงเพราะว่าทุกอย่างมันเร็วมากนะฮะเขาบอกว่าอ๋อมไปโรงพยาบาลแค่แป๊บเดียวก็เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอ๋อมเป็นคนให้แม่เรียกรถพยาบาลด้วยซ้ำไปรู้สึกเอ๊ะ จริงๆทำไมเราน่าจะเอะใจตั้งแต่2 เดือนอยู่ดีคนเคยคุยกันแล้วหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้เจอกันมาเป็นปีแล้วนะฮะเพราะว่าจริงๆ ไม่ได้เจอกันมาเป็นปีแล้วแต่คุยกันทั้งวันน่ะก็คือ
แต่มีการส่งกำลังใจทางไลน์ตลอด
ก็คุยกันตลอดคุยอย่างน้อยเช้ามาก็แกเป็นยังไงบ้างวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะคือก็ยังบอกคนอย่างแกไม่ตายง่ายๆหรอกแกต้องอยู่กัดกับฉันอีกนานอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องคุยเขาหายไปเมื่อ2 เดือนที่แล้วเอง ก็เมื่อกี้ยังแอบถามคุณแม่ว่ามดดำนึกว่าเขาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนึกว่าอ๋อมดีขึ้นเพราะว่า เหมือนคนคุยกันทุกวันน่ะ คุยกันทุกวันไม่คุยแต่ส่วนใหญ่คุยโดยตรงไม่คุยโดยตรงก็สมมติหายไปแป๊บนึงก็จะถามพี่ หายไปไหนอะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะล่ะก็คือเหมือน เราเหมือนให้กำลังใจอะไรได้ก็ให้กำลังใจนะตอนนั้น
ทักว่า
คิดว่าดีขึ้นแล้วเดี๋ยวคงกลับมาทำงานแล้วเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่คุยกันมาเขาจะพูดถึงว่าพี่เดี๋ยวผมหายแล้วว่าพี่อย่าเพิ่งไปบอกใครนะว่าผมเป็นอะไรคือเขา ไม่อยากให้ใครรู้เพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาหายไปแล้วเดี๋ยวคนจะไม่ค่อยกล้าจ้างงานเขาอะไรอย่างเงี้ยก็บอกโอ๊ยแกรักษาตัวให้หายก่อนเถอะวินาทีนี้อะไรเงี้ยก็ได้แต่ คุยกันอยู่อย่างนี้ แล้วก็เขาก็จะคอยเหมือนอัปเดตอาการอ่ะ พี่มดวันนี้ผมยิงคีโมแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่า เขาหายแล้วเพราะว่าอ๋อมเป็นคนที่แข็งแรงมากแล้วก็ ไม่เคยอ่อนแอให้ใครเห็นอ่ะ คือแม้กับขั้งกับตัวเราเองเราคุยกับเขาทางไลน์อ่ะเจ็บป่ะไม่เจ็บพี่มดอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ไม่ ถ้าพูดไปพูดมาก็จริงนะว่า2 ปีเนาะ
ตลอดเวลาเขาคือสู้มาก
เขาก็ไม่เคยบอกว่าเจ็บ เขาก็ไม่เคยบอกว่าเขาไม่สู้อ่ะเขาก็สู้มาตลอดอะไรเงี้ย
ภาพจำ
ถ้าวันนั้นแบบว่าอย่างโซบีอยู่มาดามวันที่อ๋อมไปอย่างเงี้ย ก็จะรู้ว่าแบบปกติ ไม่ค่อยเสียน้ำตาให้ แบบว่าจริงๆนะแต่แบบว่ากับอ๋อมนี่คือหนึ่ง ช็อกมากกว่าแต่เราก็รู้มาตลอดว่าเขาป่วยอะไรเงี้ยเขาป่วยคือรู้มาตลอดแต่ก็ ไม่คิดว่าวันนี้มันจะมาถึงเร็วใช้คำว่าเร็วดีกว่า แต่ก็คืออย่างที่ว่า 2-3 เดือนที่ผ่านมาเราก็ยังรู้สึกเอ๊ะ จริงๆทำไมเราน่าจะเอะใจตั้งแต่2 เดือนอยู่ดีคนเคยคุยกันแล้วหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเรารู้สึกว่าเราพลาดโอกาสตรงนั้นไหมคะที่ไม่ได้
ใช่มันรู้สึกไม่เพิ่งมานั่งคิดได้เมื่อกี้นะว่าตอนสวดว่า เออว่ะทำไมเราไม่เอะใจว่าคนเคยคุยกันแล้วแบบ
หายไป
อยู่ดีหายไปแบบว่า หายไปช่วงหนึ่งเลยอย่างเงี้ย เขายังไปบอกกับโทรศัพท์ไปคุยกับโปรดิวเซอร์คชาภาอยู่เลยว่า อย่าไปบอกพี่มดนะว่าอะไร ว่าเขาไม่ต้องยิงคีโมแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเรา ก็เพิ่งมารู้อะไรเหมือนแบบตอนหนังตอนจบอะแล้วมันเพิ่งมาเฉลยอะไรหลายๆอย่างก็ยิ่ง อึ้งยิ่งมีเหตุการณ์อะไรที่อึ้งไปอีกเยอะอะ
เสียดายเห็นเขามาตั้งแต่
มดดำเสียดายเขาที่แบบว่า คนเสมอต้นเสมอปลายอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนหนึ่งที่มันยอมรับกล้าพูดได้เต็มปากว่าเป็นพระเอกที่แบบว่า เสมอต้นเสมอปลายแล้วก็
ไม่ถือตัว
ไม่เขาว่าไม่ถือตัวมันเชื่อว่าวันนี้เป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าวันที่เขาจากไปอ่ะ คนรักเขาเยอะมากอันนี้คือทุกคนไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่ช่อง7ทุกคนพูดถึงอ๋อมในทางที่ดีแล้วก็ทุกคนรักอ๋อมอะ จริงๆนะ